หลับตาลงยังรู้สึก ท่ามกลางความอ้างว้างในหัวใจ ค่ำคืนยาวนาน กับความเดียวดาย และลมหายใจที่ว่างเปล่า อยากให้เธอได้สัมผัส กับความห่วงใย ที่มี ให้เธอได้ยินเสียงของพระจันทร์ จะกล่อมเธอฝันดี ให้เธอได้รู้ตลอดไป ว่าทุกเวลา ที่เราห่างกันแสนไกล ยังมีอีกคำในหัวใจ ที่จะบอกเธอ ให้เธอได้รู้และเข้าใจ ว่าคิดถึงเธอ เมื่อเราห่างกันแสนไกล มีคำหนึ่งคำจะพูดไป ให้เธอได้รู้ จะแทนความหมายความห่วงใย ฉันคิดถึงเธอ อยากให้เธอได้สัมผัส กับความห่วงใย ที่มี ให้เธอได้ยินเสียง
สำหรับน้องมิ้นที่ ผมได้สัมผัสมาคือเป็นคนที่มีอัธยาศัยแล้วก็ มี มนุษยสัมพันธ์ดีต่อเพื่อนเพื่อนครู เป็นคนที่ เป็นน้องที่น่ารัก ลูกๆเขาน่ารักด้วยรักผมก็ชอบเล่นกับลูกๆเขา นะก็ทักทายกันเป็นประจำ ก็ในวาระที่น้องมิ้มเนี่ยไป เรียนไป ทำทำงานที่ ย้ายไปที่โรงเรียนศรีระยะศรีราชาเพื่อไปอยู่กับครอบครัว ก็ขอให้มิ้มประสบความสุขและความสำเร็จ ทุกทุกคนรวมทั้งน้อง ทีโอด้วย สวัสดีครับ
ทำงานร่วมกับมิ้มตั้งแต่วันแรกและวันแรกที่มิ้มย้ายเข้ามาในโรงเรียนอะนะแล้วก็มาอยู่ที่บ้านพักครูด้วยกันนะคะ มิ้มจะเป็นผู้ที่รักรัก ลูกมาก มีมีความเป็นแม่สูงนะคะ คือ ดูแลลูกเป็นอย่างดีทุกด้านเลยนะคะนะคะ ก็ประเภทว่ากินลูกต้องอิ่มก่อน แล้วแม่ถึงจะยอมกินนะคะ นี่คือมิ้มที่เห็นในสายตาของ ของป้าสอนทันตั้งแต่ตั้งแต่วันแรกที่มิ้มมาอยู่ในโรงเรียนจนกระทั่งจนกระทั่งมิ้มย้ายไปนะคะ ก็ดีใจที่มิ้มได้ไปอยู่ใกล้ครอบครัวครอบพ่อแม่ลูกนะคะ ขอให้มิ้มโชคดีในที่ทำงานใหม่นะคะ เพราะว่าน้องเป็นคนมีความสามารถ ไม่ห่วงค่ะ เรื่องเรื่องเนื้อหาการสอนหรือเรื่องเอ่อ เรื่องเรื่องความสามารถเรื่องเทคโนโลยีเนี่ยน้องพอตัวนะคะ นะคะ ก็มั่นใจว่าน้องจะเป็นครูที่ดีใน ในที่ทุกที่ที่น้องอยู่นะคะ ค่ะ จากป้าสอนทันค่ะ
สวัสดีค่ะมิมนี่พี่สุนิษฐานะคะเอ่อที่เท่าที่ได้อยู่ร่วมกับมิมเนี่ยมิมก็มีเป็นอ่า ครูที่มีความสามารถนะ หลายๆด้านนะเอ่อทางด้านการงานก็มีความรับผิดชอบดีแล้วก็ทางด้านเอ่อดูแล ความเป็นแม่ของมิมเนี่ยก็มีเต็มที่คือเลี้ยงดูลูกให้เอ่ออยู่อย่างมีความสุข แล้วก็เอ่อ เอ่อถ้ามิมไป อ่าแล้วเนี่ยเอ่อก็คือไปอยู่โรงเรียนใหม่ก็ขอให้มิมเนี่ยโชคดีในการที่อ่าได้ไปอยู่โรงเรียนใหม่แล้วก็อ่ามีสิ่งแวดล้อมใหม่ๆก็ขอให้มิมโชคดีตลอดไปค่ะ
มิ้มสวัสดีจ้าจีโอด้วยคิดถึงนะ เป็นไงบ้างสบายดี ว่างๆก็มันเล่นด้วยนะ คิดถึง โอเค
พี่มิมสวัสดีจ้าก้อยเองนะเป็นไงบ้างไปอยู่ที่ทำงานใหม่ไปอยู่กับพี่ตี นะแล้วก็ สภาพสังคมของที่ทำงานใหม่หนูรู้ว่าพี่มิมปรับตัวได้แล้วก็ เอ่อมีความสุขอยู่แล้วแหละนะคะสำหรับ ที่บ้านพักครูของเรา อาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์แรกที่ก้อยกลับมาที่บ้านพักก็รู้สึก อืมพี่มิมย้ายไปแล้วจริงๆนะหลังจากที่เออเดี๋ยวพี่มิมก็ย้ายเดี๋ยวพี่มิมจะย้ายจะย้ายเรากลับมาเราก็ยังได้เจอกันแต่ว่าครั้งนี้ก็พี่มิมย้ายออกไปแล้วจริงๆนะรู้สึกเหงาอ่ะ กลับมาไม่รู้จะเซอร์ไพรส์ใครไม่มีพี่มิมอยู่ นะกลับมายิ่งขึ้นมาที่ห้องพี่มิมไม่มีอะไรเลยนะเหลือแค่ตู้ใบเดียวของพี่มิม เหงาค่ะ <laughs> ก็สำหรับสองปีที่อยู่กับพี่มิ้มมา พี่มิ้มเป็นพี่สาวที่แสนดีมากคนหนึ่งนะ แบบดีมากๆอ่ะ เป็นทั้งพี่บางทีก็เป็นแม่ด้วยแหละนะ คือแม่ในที่นี้คือพี่มิ้มไม่เคยดุอะไรก้อยหรอก แต่ว่าพี่มิ้มก็จะสอนแล้วก็จะบอกนะ โดยเฉพาะคำแนะนำดีๆนะ อย่างที่ก้อยได้ไปเรียนญี่ปุ่นเนี่ยก็พี่มิมก็แนะนำก็บอกแต่ข้อดีของให้ก้อยแบบเออโอเคเรียนดีกว่านะคะ ขอบคุณพี่มิมมากนะ แล้วก็เรื่องสุขภาพแล้วก็ความสะอาดเนี่ยบอกได้เลยว่าพี่มิมเป็นที่หนึ่งนะคะ ก้อยก็ได้มาจากพี่มิมด้วยแหละนะคะ พี่มิมเป็นคนที่รักษาสุขภาพดูแลสุขภาพตัวเองได้ดีมากเลย แล้วก็สำหรับ จี โอ ด้วยนะ พี่มิมก็ใส่ใจในทุกๆเรื่อง ขอบคุณอาหารอร่อยๆที่พี่มิมทำให้ จี โอ ทีไรพี่มิมก็มักจะทำเอาเผื่อไว้ให้ก้อยด้วยนะคะ ก็อืมต่อไปนี้ก็คงไม่ได้กินฝีมือพี่มิมแล้วแหละนะคะ แต่ว่ายังจำรสชาติได้อยู่นะ ก็สำหรับเรื่องอื่นๆนะคะ ก็ทุกคืนเนี่ยเราก็จะได้คุยได้ปรึกษาอะไรกัน พี่มิมก็จะคอยรับฟังปัญหา ก็อย่าเป็นคนพูดมาก ไม่รู้ว่าพี่มิมจะรำคาญก้อยบ้างหรือเปล่านะ แต่ว่าคือก้อยก็ตามสไตล์ของก้อยแหละนะ ก้อยก็พูดพูดพูด พี่มิมก็คอยให้คำปรึกษาก้อยมา ก้อยก็ขอบคุณทุกคำปรึกษาดีๆนะคะ อยู่กับพี่มิมอ่ะมันมีความสุขมากอ่ะ คือทุกๆคนในบ้านพักครูจะแบบ เออ พี่มิมเป็นคนที่เป็นคนมีเหตุผลนะคะ ก็คือทุก อืม ทุกคนมีความสุขอะ เมื่อพี่มิมอยู่นะคะ ก็สำหรับ เอ่อ อีกอย่างหนึ่งที่ก้อยเข้ามาที่บ้านพัก มันไม่มีเสียง จี โอ ไม่มีเสียงพี่มิมแล้ว แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ก้อยเปิดประตูห้องเข้ามา พี่มิมก็เอาอันนี้ไว้ให้ก้อยนะคะ ก้อยก็ขอบคุณมากๆเลยนะ เป็นรูปพี่มิมกับ จี โอ นะคะ มันเป็นความทรงจำอะที่ดีว่าครั้งหนึ่งเราก็เคยใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันมานะคะ ก้อยก็ แล้วก็อันนี้เพิ่งรู้มาด้วยว่า จี โอ เป็นคนทำเอง ก้อยก็ขอบคุณ จี โอ มากๆเลย เอาไว้ จี โอ โตแล้วมาดูใหม่นะ นะก้อยก็จะเก็บเอาไว้นะคะ ก็ขอบคุณพี่สาวที่แสนดีมากๆ ถ้าว่างก็กลับมาเที่ยวที่จานกลับมาบ้านพักครูกลับมาโรงเรียนศรียานิสรนะคะ กลับมาเยี่ยมกันบ้างนะ แล้วก็ถ้าทำบุญบ้านนะคะ อย่างที่พี่มิมชวนนะ ถ้าก้อยมีโอกาสหรือถ้าก้อยว่างตอนนั้นก้อยก็จะไปนะคะ พี่ๆที่บ้านพักก็คงอยากไปกันหลายคนเลยแหละนะคะ ก็ ขอบคุณพี่มิมมากจริงๆ พวกเราทุกคนรักแล้วก็คิดถึงพี่มิมกับ จี โอ มากๆ ไม่มีใครมาแทนพี่ ไม่มีใครมาแทนที่พี่มิมแล้วก็ จี โอ ได้ค่ะ บ๊ายบาย
ครับก็รู้สึกคิดถึงครูมิ้นนะครับ แล้วก็รู้สึก ใจหายๆที่น้องเขาได้ย้ายไปปรากฏว่าตอนอยู่ด้วยกันเจอกันทุกวันก็เป็นเรื่องปกติ แต่พอไม่เจอกันแล้ว พอไม่ได้เห็นหน้ากันก็รู้สึกว่ามันขาดบางอย่างไปนะครับ ก็รู้สึกคิดถึงแล้วก็ อยากจะบอกความรู้สึกว่าที่ผ่านมานะครับ รู้สึกดีแล้วก็ คิดว่าเป็นเรื่องที่ น่าภูมิใจครับที่มีน้องสาวคนนี้ครับ พี่ก็ฝากความคิดถึงครับ
สวัสดีค่ะพี่มิ้มเป็นไงบ้างคะไปอยู่ที่นู่นหวังว่าคงสบายดีนะคะแล้วก็ ว่างๆก็อย่าลืมกลับมาเยี่ยมเยียนศรียานุสรณ์แล้วก็บ้านพักครูบ้างนะคะแล้วก็หวังว่ากลับมาคราวหน้าจีโอคงจะโตเป็นหนุ่มน่ารักขึ้นกว่าเดิมค่ะ สวัสดีค่ะ
ในฐานะที่ครูเกษณีนะครับหรือว่าครูมิ้นของเรานะครับได้ย้ายไปอยู่กับครอบครัวนะครับ ก็ก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีก่อนนะครับ ที่ ได้ ย้ายไปอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตานะครับพ่อแม่แล้วก็ลูกก็คือคือ จี โอ นะครับ ก็ อยู่ด้วยกัน ในหมวดวิทยาศาสตร์ของเราหรือว่าทำงานร่วมกันมาก็นานพอสมควรนะครับ ก็รู้สึกว่าครูมิ้นเขาจะเป็นคนที่มีความจริงจัง แล้วก็ตั้งใจในการทำงานมาก อ่าแล้วก็เป็นคนที่อาจจะดูเครียดไปนิดนึงแต่ความเครียดนั้นคือความตั้งใจนะครับก็ถือว่าเป็นผลดีนะครับอันนี้ อ่าส่วนสิ่งอื่นๆก็คือครูมิ้นเขาเป็นคนที่ อ่า เป็นผู้เสียสละนะครับอันนี้ต้องขอยกย่องคือเป็นผู้ที่มีความทุ่มเท ให้กับ จีโอหรือว่าลูกชายนะครับอย่างเต็มที่เลยนะครับอันนี้ก็อยากจะ บอกว่า ผลของความทุ่มเทนะครับอาจจะทำให้ครูมิ้นนั้นประสบผลสำเร็จในในเรื่องของการเลี้ยงลูกนะครับอาจจะ ทำให้ จี โอ นั้นเป็นคนที่มี ความเฉลียวฉลาดนะครับ มีความคิดที่ว่องไวนะครับอันนี้ก็ขอชื่นชมในความรับผิดชอบตรงนี้แล้วก็ถือว่าเลี้ยงลูกคนเดียวถือว่าเป็นงานหนักนะครับ
สวัสดีมิมเป็นไงบ้างที่ทำงานใหม่ สดใสมันอยู่ศรียาหรือเปล่าคะคิดถึง เปิดประตูหลังบ้านไปไม่เจอมิมมานั่งทำกับข้าวให้จีโอถึงอะดูแลตัวเองด้วยน่ารักนะจุ๊บจุ๊บ
พอ
พี่มิมคิดถึงพี่มิมนะบ้านเงียบคิดถึงจีโอด้วยพี่มิมมาเที่ยวด้วยนะโอเคนะพี่มิม <laughs> พี่มิมมีโอกาสก็ย้ายกลับมาศรียาเหมือนเดิมนะคะ <laughs> พี่มิมไปอยู่นั้นเป็นยังไงบ้างมันร้อนมากเลยมันไปส่ง <laughs> พี่มิมกลับมาได้นะมาเยี่ยมด้วยนะปีใหม่แวะมาเที่ยวด้วยนะพี่มิม คิดถึงพี่มิมมากเลย แค่นี้นะพี่มิม เดี๋ยวจะไปเที่ยว
ก็คิดถึงคุณมิ้นนะคะ พอคุณมิ้นย้ายไปก็รู้สึก เอ่อคิดถึงแล้วก็ไม่ได้เจอแล้วเนาะเพราะว่าเอ่อตอนที่คุณมิ้นอยู่คุณมิ้นก็ดูแลดีมีน้ำใจกับเพื่อนบ้านพักทุกคนเลยไปไหนมาก็จะซื้อของมาฝากให้อยู่เรื่อยเลยอะไรเงี้ย พี่ก็รู้สึกดีใจที่ได้รู้จัก น้องคนนี้นะคะ น้องสาวคนนี้แล้วก็คิดถึง จี โอ ด้วยเหมือนกัน อยู่นู่นก็ ขอให้สุขภาพแข็งแรงแล้วกันนะคะ จี โอ ขอให้แข็งแรงเรียนเก่งๆแล้วกันเนาะแล้วเดี๋ยวว่างๆผ่านไปแล้วจะแวะไปหาค่ะ
ดีค่ะพี่มิม สวัสดีค่ะพี่มิม ดีใจนะคะที่พี่มิมอ่ะจะได้ไปอยู่กับครอบครัวแต่ถ้าพูดถึงความรู้สึกจริงๆก็ไม่อยากให้ไปเลยสองปีที่ผ่านมานั้นที่เรารู้จักกันพี่มิมเป็นพี่สาวที่แสนดีและดูแลน้องน้องทุกคนด้วย จะพูดยังไงดีล่ะ ก็ขอให้พี่มิมโชคดีแล้วกันแล้วว่างๆก็พาจีโอมา หา พี่ๆน้องๆที่นี่บ้างนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับกับรายการ
สวัสดีค่ะ พี่มิม
จีโอฮากระจายกับช่างตี <laughs> ขอดิ
ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาสัมภาษณ์กันว่าพี่ๆที่บ้านพักครูรู้สึกยังไงกับพี่มิมนะคะเราไปดูเบื้องหลังการสัมภาษณ์ กันเลยค่ะมามามานะทุกคนกำลังหาคำพูด search อินเทอร์เน็ตในการหาคำพูดนะคะ
เปล่าจะหาเรื่องไปเที่ยว
อยากไปเที่ยวค่ะอยาก
กำลังหาเรื่องไปเที่ยวกัน
อยากไปเที่ยวค่ะอยากไปเที่ยวไม่มีใครสนใจเราเลย
อยากไปศรีราชา
ต้องการคนเลี้ยงข้าวใช่ไหมไปที่นู่น
คิดถึงมิมนะมิมกับจีโออ่ะ อ้าว
ดูสิพี่มิมไม่อยู่นี่กุ้งอบวุ้นเส้นในจีโอชอบมากเลย
เงียบเหงามากเลยอะคิดถึงจีโอวิ่งเล่นอ่ะ
พี่ พี่มิมบอกว่าให้ ให้สอนทำนี่ยังยังไม่ได้ทำเลยนะกุ้งอบวุ้นเส้น
คิดถึงมิมกับจีโอนะ
แหมแกล้งพูดจังเลยนะ
คิดถึง เหงา
จะส่องกันถึงไหนเนี่ย
เหงาไหม เหงาไหม
คิดถึงมิมมากเลยอ่ะเดี๋ยวไปเที่ยวศรีราชากัน
ประตูรถทำไม ประตูรถนี่อยู่นี่ไม่ค่อยปิดอ่ะอยู่บ้านต้องเช็ดให้ดีด้วยนะ ไม่คอยไม่มีใครคอยระวังปิดให้เรานะพี่เมม
เฮ้ยมิวจะร้องไห้แล้วเนี่ย
ไม่ได้ไปเที่ยวเนี่ยเสียใจมาก ดูมันอยู่ทั้งทีมัน อะไรกันเนี่ย ไม่ยอมพาเราไปเที่ยว
ดูสิพ่อจีโอไม่มาสนใจเลยอะ
เขาคิดถึงลูกเขาอะ
พ่ออะไรไม่รู้เนี่ยพ่อยังไงไม่รู้อะดูสิแต่งตัวไม่ให้เกียรติเลยอะดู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  ดู
ตัวเองไม่อยากไป
อ่ะ ยังของอันนี้
พี่แม็กเอ้ยไม่ใช่พี่แม็กพี่เหมียว
พิธีกร
พอแค่นี้ค่ะความในใจนะคะหนูรักพี่มิ้มที่สุด
นี่คือเบื้องหลังการถ่ายทำนะครับ พี่มิ้มพี่มิ้มดูนะนี่เบื้องหลังการถ่ายทำนะ ต้องมานั่งถอนหงอกกันก่อนนะ แล้วในพวกนี้มีสาระมากเลยดูเนี่ยดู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 อะไรกันเนี่ย วี อาร์ So แต่ละคนขมักเขม้นตั้งหน้าตั้งตาโหดู ให้เกียรติสถานที่มากใส่ เสื้อกล้าม
ใช้ไฟไม่คุ้มไฟบ้านเองมีไหม
อ่า ใช้ให้คุ้มโอ้นี่ว่าใช้ให้คุ้มเลยไปบ้านเอง
เขาก็
ดูดู
ก็ไม่มีอะไรแต่พอหลังจากที่ผ่านไปสักปีนึงปีหน้าโอ๊ย
โอ้โห
ปีหน้า
โอ้น้องอาร์มหน้าขาวไว้
ว้ายอะไร พี่พัดอะ หน้าเกลียด
อ้าวสวัสดีคุณมิมสวัสดีน้องเกียวเป็นยังไงบ้างนะ ตอนนี้ นะมาอยู่ที่ห้องครูมิม นะบรรยากาศเก่าๆครูมิมยังเหมือนเดิมเลย นะตู้คุณเองยังไม่ได้เอาไป นะยังไม่ได้เอาไป นะประตูลักษณะทุกอย่างยังอยู่เลยแม้แต่น้องแมว นะก็ยังอยู่ <laughs> ยังอยู่นะทุกอย่างครูมิมนะทุกอย่างนะแม้แต่ นะก็ยังอยู่หิ้งพระก็ยังอยู่นะยังไม่มีใครถอนไปไหนเลย นะรอแต่คนใหม่จะมาอยู่ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง นะตอนนี้ นะบรรยากาศ ที่บ้านพักเรานะบรรยากาศหลังจากหมดฝนแล้วเป็นบรรยากาศที่น่าอยู่มากบรรยากาศนะที่เคยมีเด็กวิ่งที่เคยมีจีโอวิ่งส่งเสียงดังจี๊ดจ๊าดตอนนี้แม้แต่น้องสตางค์มาแล้วก็ยัง นะสู้น้องจีโอไม่ได้นะยังเงียบเหงาขาดไปมันเหมือนกับขาดอะไรไปสักอย่างหนึ่งคุณมิ้มนะขาดไปสักอย่างหนึ่งนะถึงแม้ว่า นะพ่อจะกลับมาบ้างนะทุกคนกลับมาแต่ก็ยังขาด เหมือนเหมือนกับขาดอะไรไปอย่างหนึ่งนะเราเคยอยู่ที่นี่นะโดยเฉพาะแล้วห้องคุณมิ้มมันยังเหมือนเดิม นะอยากให้คุณมิ้มกลับมานะผอ.ยังรออยู่นะคุณมิ้มผอ.ยังรออยู่นะผอ.ยังรออยู่ยังไงก็กลับมาได้ไม่เป็นไรนะถึงแม้ว่าจะไปอยู่โรงเรียนศรีราชา นะถึงแม้ว่าจะดู นะโรงเรีย
เล็กกว่าโรงเรียนเดิมก็ช่างนะมันก็จะเป็นสิ่งที่เราเคยอยู่โรงเรียนใหญ่เราไปอยู่โรงเรียนเล็กก็จะทำให้เรามีความนะมีภูมิคุ้มกันนะในการทำงานนะวันนี้ นะหลายๆคนเขามาถ่ายทำนะวิดีโอบอกว่าส่งให้ครูมิ้ม ครูเหน่งก็จัดการให้นะน้องก้อยก็บอกว่าไม่กล้าที่จะมาถ่ายในห้องครูมิ้มกลัวครูมิ้มจะนึกถึงห้องเก่าๆเฮ้ยน้องก้อยมานี่น้องก้อยเร็วๆๆมานี่เร็วๆแม่ครูมิ้มรู้ไหมว่าก้อยไม่กล้ามาถ่ายคนนี้กลัวจะร้องไห้นะนึกถึงครูมิ้ม
แล้วก็ไม่ใช่หน้าที่ของพี่แม็กซ์เลยที่จะต้องเข้ามาถึงห้องของผู้หญิง
นี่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 จริงๆอ่ะเข้ามาเปิดมาแล้วมาร้องไห้ มาแต่งหน้าให้เด่งท้ายแล้วร้องไห้บอกนึกถึงเกียวนึกถึงอ่ะครูมิ้มก็เลยก้อยจะไปร้องไห้ทำไมอ่ะมันไม่ใช่เรื่องที่เราจะไปร้องไห้
อืม
นะ
จะว่าพี่แม็กย้ายไปค่อยร้องไห้อย่างนี้ดีกว่า
นะยังเหมือนเดิมอยากให้ครูมิ้มกลับมาไหม
อยากสิคะ
ฮะ
เอาไม่อยากละ
เห็นไหมไม่อยากแล้ว
อืมไม่อยากละพี่มิมอยู่
ตัดซะครูมิ้มไม่ต้องไปนึกถึงก้อยนะนึกถึงคนอื่นซะนึกถึงโรงเรียนศรีราชานึกถึงน้องใหม่ๆที่นู่น
อืม
หยุดปิดฉากก้อยจบเลยนะไม่ต้องไปนึกถึงแล้ว นะอันนี้พูดเล่นนะคุณมิ้มจริงๆแล้วนึกถึงทุกคนที่นี่เขายังนึกถึงยังอยากให้ความอบอุ่นใช่ไหมอยากให้มาเหมือนเดิม
คิดถึงคิดถึงพี่มิมแต่ว่าอยู่ตรงนี้แหละพี่มิม น่ามีความสุขกว่าได้อยู่กับครอบครัว
พูดจะร้องไห้
ได้อยู่กับครอบครัว
พูดไม่ต้องร้องไห้ นะเมื่อกี้เห็นท่าอยู่เช็ดน้ำตาก่อนคุณมิ้มฝากไว้ จะร้องไห้ไม่เอาเอาคุณเดี๋ยวเดี๋ยว เออเนี่ยไอ้จะเพิ่งไปเนี่ยจริงๆนะก็ยังสภาพเหมือนเดิมเลยคุณมิ้มนะอยากให้มาแม้แต่บรรยากาศนอกบ้านเราเร็ว นะคุณมิ้ม <coughs> ยังเหมือนเดิมเลยบรรยากาศ นะบรรยากาศเหมือนเดิมเห็นไหมหมดฝนเลยบรรยากาศเหมือนเดิม นะนะยังบรรยากาศเหมือนเดิม นะน่าอยู่น่าอยู่ นะยังรออยู่นะจะมีบ้านก้อยก็ นะก้อยก็ บ่นอยู่ก้อยกลับมา ก้อยบ่นว่า ขยะทำไมเยอะจังคุณมิ้มทำไมไม่เก็บไปบ้างไงแหมตามเนี่ยเนี่ยเห็นไหมคิดว่ารักแล้วคิดว่าจริงๆอ่ะมันไม่ใช่เลยนะคุณมิ้ม
อี ลงไป ลงไปเอาข้าวให้ลูกกิน
<laughs> เห็นไหม
ไปป้อนข้าวลูกเลย
ไม่นึกเลยว่าคุณจะร้องไห้แต่มามาบ่นว่าเอ๊ะทำไมครูมิ้มไปแล้วไม่จำความสะอาดไม่เก็บอะไรเลยก้อยต้องมาลำบากนี้โอ้โหเนี่ยเอาอ่ะพูดสิจริงไหมพูดสิ
พี่มิมรู้ดีที่สุดว่าใครจะเป็นคนพูดประโยคนี้
เฮ้ยก้อย <laughs> เห็นไหม
พอแล้วพี่แม็กหมดคิวพี่แม็กแล้วคนอื่นรอต่อคิวอยู่
เอ อยังยังหมดยัง หมดยัง
พี่เหน่งหมดยังหมดแล้ว
เฮ้ยยังอ่าหมดแล้วอ่าบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคุณมิ้มบ๊ายบาย
เอาล่ะ เดี๋ยวก่อนพี่เหน่งอ่ะพี่เหน่งก็เนาด้วย ก็ตั้งแต่อยู่บ้านพักครูกับพี่มิมมาก็ ดีใจที่ได้อยู่กับพี่มิมแล้วก็ มีโอ้ยพี่เหน่งเอาใหม่หนูจะร้องไห้ เอาใหม่ได้ไหม
อ่าอะไรนะครับอ่าครูมิ้นท์น่ะเหรอครับ อ๋อให้แสดงกับความคิดเห็นครูมิ้นท์เหรอครับเกี่ยวกับครูมิ้นท์เหรอ โอ้แน่นอนครับได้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 แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับครูมิ้นท์ใช่ไหมครับอ๋อได้ครับได้ได้ได้เอาไหมเอาไหม อ่าอะไรนะครับอ๋อให้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับครูมิ้นท์น่ะเหรอครับ อ๋อได้ครับครูมิ้นท์นะครับ ครูเกษณีของเราเนี่ยแหละครับเป็นคนที่ขี้เกรงใจคนมาก อ่าอันนี้พูดเล่นนะครับอันนี้พูดเล่นเอ่อครูมิ้นได้ไปทำงานที่เอ่อพัทยาแล้วพัทยาแล้วพัทยาแล้วนะครับก็
หิวข้าวครับหิวข้าวครับหิวข้าวครับ
ปวดฉี่มากปวดฉี่มากปวดฉี่มาก
วันนี้เดี๋ยวจะพาไปชมนะครับเพราะมีอาการสุดยอดมากเลยครับตามมาเลยครับ เต็มหน้าเลยเต็มหน้าเลยเต็มหน้าเลย
วันนี้เราก็ได้มาส่งครูมิ้นนะครับเรามีความภาคภูมิใจนะครับที่ได้มาโรงเรียนนี้นะครับ
เปลี่ยนภาษาหน่อย
ดูลักษณะนี้นะครับมื่อนี้เฮากลับมาเด้อเด้อเด้อ
มาเบิ่งมาเบิ่งข้างในเด้อ เชิญชิมอาหารอาเซียนนะคะ หลากหลายมากเลยนะคะ อันนี้ลักษณะ เหมือนต้มยำกุ้งอะค่ะเหมือนกันไหมคะ
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
ตังค์กระเป๋า
เด็กมันจะรู้ไหมเนี่ยอธิษฐานอ่ะแม่
รักแม่เปล่า
ขอให้กิโออะไรนะ
เอ้ยเอาบอกก่อนกิโอรักแม่ไหมครับ รักแม่ไหม
อันเดียวเป่าจะเป่าอย่างเนี้ย
เป่า
เออเอาเป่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 าเลยเป่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้หนูยังไม่ได้เป่าเอาเป่า
เป่า
เกิดพร้อมกันใช่ไหมเนี่ย เขาเกิดพร้อมกันเขาเกิดพร้อมกันสองคนพี่น้อง
และคอยเฝ้าฝัน รอวันที่ฉันอยู่กับเธอ
นานแสนนานห่างกันแสนไกล จะรอแม้อยู่ปลายฟ้า เพียงมั่นใจ ในคำที่สัญญา เธอยังมีฉันคอยอยู่
เพราะสองหัวใจ ไม่มีอะไรขวางแม้ระยะทางช่างแสนไกล
ขอให้คิดถึงกัน ผูกพันตลอดไป รวมใจกันเป็นหนึ่งเดียวกัน
สวัสดีค่ะ โอ้ตอนนี้ครูเป็นไงล่ะครูสบายดีไหมอ่ะ โอ้ยเขินอ่ะ โอ้ยถ้าครูไม่สอนหนูแล้ว แล้วหนูจะไปได้เกรดสี่ชีวะจากไหนอ่ะ พูดบ้างไง
อะไรนี่แมงมุมลายตัวนั้น
ไม่ใช่ละ
ครูนะ
ครูเนี่ยมันชอบแอบกินขนมในห้อง
โอ้ยโต๊ะเรา
ตลอดเลยล้อเลียนเสียงดังตลอดเลยหนูก็หนูนั่งอยู่หลังห้องฟังไม่รู้เรื่องเลยพวกนี้ชอบแอบกินขนมวันนั้นโดนครูด่าเราก็ไม่รู้สึกด้วย
กินต่อจริง
น่าเกลียดอ่ะพอแล้วครูพอละเดี๋ยวจะประจานห้องตัวเองรักครูค่ะบ๊ายบาย